ดีจ้าทุกๆคน คลิปนี้ต่อจากคลิปที่พาเฮ็ดแป้งไข่นกกระทาเนาะจ้า บัดนี้พามาทอด ขนมไข่นกกระทากันจ้ะ คลิปที่แล้วอ่าเฮ็ดผสมแป้งเนาะจ้ะ คลิปนี้พามาทอด ทอดขนมไข่นกกระทากันจ้ะ ลายตาบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> ก็สิทอดประมาณนี้นะจ้ะ ก็ให้ฟูขึ้นมานิดจักหน่อย คนๆเบาๆเนาะจ้ะ ให้เขาฟูขึ้น ให้แป้งเขาพองเนาะจ้ะ อันนี้สาวอำเภอเพ็ญบ่ได้ใส่ผงฟูเด้อจ้ะ แค่ใส่แค่แป้งมัน แล้วก็มัน แล้วก็เกลือน้ำตาลเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำ แล้วก็กะทิคือจั่งเห็นในคลิปที่แล้วเนาะจ้ะ บัดนี้คลิปนี้มาทอดให้เบิ่งคลิปที่แล้วอ่า วิดีโอมันถูกตัดไปเนาะจ้ะ มันก็สิพองขึ้นจั่งซี้เนาะจ้ะ อาจจะลายตาแหน่เด้อจ้ะทุกคน ปั้นหน่วยใหญ่หน่วยน้อย <laughs> ปั้นบ่ค่อยเสมอกันปานใดจ้ะ ทอดให้เหลืองเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ พอสุกแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ว้าว เสร็จแล้วจ้า พ้อกันคลิปใหม่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอำเภอเพ็ญแหน่เด้อจ้า